เปิดบ้านเกิดไผ่ พงศธรกินข้าวคลุกเกลือกับแม่ เปิดประวัติไผ่ พงศธรเคยลำบากแต่ก็อดทนได้ทำงานที่รักและเรียนจนจบป.ตรี เรื่องราวของไผ่ พงศธรถือเป็นอีกหนึ่งแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต คนเราถึงแม้เกิดมาต้นทุนไม่เท่ากัน แต่หากมีความใฝ่ฝันมุ่งมั่นอดทน สักวันความสำเร็จก็อาจจะมาอยู่ในมือได้เหมือนกับเขาคนนี้ วันนี้แคมปัสสตาร์ขอหยิบยกเส้นทางชีวิตของไผ่ พงศธรนักร้องลูกทุ่งสุดหล่อเสียงคุณภาพและฮอตไม่เคยตก กว่าที่จะมีทุกวันนี้ได้ในอดีตเขาเคยลำบากมาแล้ว ต้องทำงานตั้งแต่ป.4 แถมบางวันข้าวจะกินแทบจะยังไม่มี ปัจจุบันไผ่เรียนจบปริญญาตรีแล้ว และมีผลงานเพลงออกมาก็ได้รับผลตอบรับดีทุกครั้ง เขามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เรื่องราวของผู้ชายคนนี้ เส้นทางชีวิตของไผ่ พงศธรแบบอย่างที่ดีในเรื่องความพยายามและความอดทน ไผ่ พงศธรมีชื่อและนามสกุลจริงว่า นายประยูร ศรีจันทร์ เกิดวันที่ 12 มิถุนายน ปี 2525 เป็นคนจังหวัดยโสธร มีพี่น้องทั้งหมด 4 คน ไผ่เป็นลูกชายคนสุดท้อง และมีพี่สาวอีก 3 คน ไผ่เกิดมาในครอบครัวชาวนาฐานะยากจน แต่เขาก็ยืนยันว่าเขามีความสุขตามอัตภาพ คุณพ่อและคุณแม่นอกจากทำนาแล้ว ยังมีอาชีพเป็นหมอลำ และตัวไผ่เองได้เริ่มหลงรักเสียงเพลง ก็เพราะอาชีพหมอลำของพ่อและแม่ ชีวิตไผ่เริ่มลำบากสุดๆตอนที่พ่อมาเสีย ซึ่งในตอนนั้นเขาเพิ่งเรียนป.4 เมื่อเสาหลักของครอบครัวได้จากไป จึงทำให้เขาต้องออกไปทำงาน เพื่อหาเงินมาช่วยจุนเจือครอบครัว ด้วยการอยู่วงหมอลำ พอทำไปได้สัก2 ปีก็ต้องออกจากวง เพราะวงไม่มีงาน ไผ่อดทนเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยจนจบชั้นม.6 จึงตัดสินใจเข้ากรุงเทพเพื่อมาช่วยพี่สาวขายข้าว จนได้มาเจอคุณหยกลูกหยี เห็นแววและชวนไปร้องเพลง ไผ่จึงขอแยกตัวออกมาจากพี่สาวเพื่อมาร้องเพลง